ลดความอ้วนไม่ได้เพราะยังไม่รู้จัก 3 เรื่องนี้ค่ะ ทำไมคุณพยายามลดความอ้วนเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที อาจไม่ใช่เพราะกินเยอะหรือออกกำลังกายน้อย แต่อาจเป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้ 3 เรื่องนี้ค่ะ 1. ภาวะดื้ออินซูลิน นี่คือสาเหตุซ่อนเร้นที่ร่างกายล็อกไขมันเอาไว้ ต่อให้กินน้อยแค่ไหนไขมันก็ไม่ยอมถูกเผาผลาญ และที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ อินซูลินสูงเพียงนิดเดียว ร่างกายก็หยุดเผาผลาญไขมันได้ทั้งวัน 2. ภาวะกล้ามเนื้อต่ำ กล้ามเนื้อคือตัวเผาผลาญพลังงานหลัก ถ้ากล้ามเนื้อลดการเผาผลาญก็ช้าลง และข่าวร้ายคือหลังอายุ 30 ปีจะเสียมวลกล้ามเนื้อปีละ 3-8% ถ้าไม่สร้างเพิ่ม 3. ถ้ากินตลอดทั้งวันอินซูลินไม่มีโอกาสลดลง ร่างกายก็ไม่สามารถเข้าสู่โหมดเผาผลาญไขมันได้ การทำ Intermittent Fasting 16:8 จึงได้ผลมากช่วยร่างกายเผาผลาญไขมันในช่วงที่อดหรือว่า fasting ถ้ารู้จักและจัดการกับ 3 เรื่องนี้ คุณจะลดไขมัน ลดความอ้วน ลดน้ำหนักได้ง่ายกว่าที่คิด สนใจลดน้ำหนัก ลดความอ้วน พิมพ์สนใจไว้นะคะ